สวัสดีค่ะ นานาสามหกห้า Day ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาไปสำรวจบอนสีกันหน่อยค่ะ ว่าเขาเนี่ยยังอยู่ดีมีสุขกันหรือเปล่า ก็คือว่าฝนตกติดกันนะคะ สามสี่ วันติดค่ะ เราก็จะเดินไปดูหลังสวนนะคะ ที่เราลงปลูกบอนสีเอาไว้นะคะ ไปค่ะ นี่เลย โห สีสวยสดมากเลยค่ะ ท่ามกลางสายฝนนะคะ ที่เพิ่งหยุดไป ก็อันนี้จะเป็นกอที่เราปลูกไว้ในสวนนะคะ อยากให้เขาขึ้นเองอ่ะ ตามธรรมชาติอะนะคะ แต่เราก็มาปลูกไว้แหละ อยากให้อยู่อ่ะ เรียกง่ายๆว่าอยากให้อยู่ตามธรรมชาตินะคะ นี่ก็คือจะเป็นสวนทุเรียนสวนมังคุดค่ะ แล้วก็น้ำท่วม จริงๆไม่ได้เรียกว่าเชิงน้ำท่วมนะคะ น้ำขังมากกว่าค่ะ เราก็เลยจะมาเดินดูเขาตอนที่ฝนกำลังเริ่มหยุดปรอยนะคะ ว่าโอเค อยู่ดีมีสุขหรือเปล่า หรือว่าจะไหลไปตามน้ำนะคะ นี่เลยก็ยังโอเคอยู่ น้ำก็เริ่มลดแล้วนะคะ ในบางจุดค่ะ นะ น้ำระบายไม่ทันค่ะ นี่ไก่น้องไก่ของเรานะคะ เออ นึกว่าคอจะพับไปแล้วนะคะ ก็ยังสดชื่นสวยงามอยู่นะ เดี๋ยวเดินไปดูต่อนะคะ นี่อันนี้เจ้ากรุงค่ะ ระหว่างทางเดินในสวนนะคะ ก็ยังสวยงามค่ะ ค่อยแบบว่าโล่งอกหน่อย นึกว่าจะแบบไปกับน้ำแล้วนะคะ อันนี้คืออยู่ในสวนไม่ต้องจิกนะคะ เพราะว่าที่สวนมาดุมากค่ะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็สวยอยู่ค่ะ อันนี้ก็กำลังแทงใบนะคะ ตรงนี้ก็น้ำเพิ่งไหลไป แต่จุดนี้เนี่ย โอ้ น้ำยังท่วมอยู่เลยนะคะ คนละฝั่งกันกับเมื่อสักครู่นะคะ น้ำยังขังอยู่ค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับวันนี้พามาดูบอนสีที่โดนน้ำท่วมขังนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่รักบอนสีค่ะ ดูแลบอนสีกันนะคะ ช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ